ครับสวัสดีครับส.สมเกียรตินะครับไม่ได้ไปไหนนะเรื่องไก่ชนเราก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเท่าไหร่นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ นะครับสอบถามเข้ามานะครับผมที่ว่าชื่นชอบในสายพันธุ์นะครับผมตอนนี้ส.สมเกียรติก็เข้ามาอยู่ในสวนเดี๋ยวทำ คาเฟ่ทำร้านอาหารเสร็จเดี๋ยวจะพยายามจะลงคลิปให้นะครับทยอยลงคลิปให้ตอนนี้ก็มาอยู่สวนมาเก็บมะม่วงนะฮะมันดกจริงๆนะฮะ อันนี้จะเป็นชุดที่2ละชุดนะฮะดก นะครับ ก็มาเก็บมะม่วงอย่าลืมกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกระดุมทองสาเด้งเริ่มรู้จักมีคนรู้จักทั่วประเทศแล้วครับผมและต่างประเทศนะครับเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนามกัมพูชา นะครับลาวนะครับเพื่อนบ้านนะครับพม่าเนี่ยครับขอบคุณนะครับเพื่อนบ้านนะ ที่ให้ความตอบรับในกระดุมทองสาเด้งที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับผมนะฮะ นะครับตอนนี้ก็อยู่ในสวนนะครับส.สมเกียรติก็คนบ้านๆนะครับ มาเก็บมะม่วงเก็บนะฮะ ตามธรรมชาติของเรานี่ครับอยู่แบบอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปอะไรกับใครมากมาย นะครับมันดก <laughs> มันดกจริงๆนะครับพี่น้อง ก็ปลูกถามว่าเขาบอกว่าส.สมเกียรติ ใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรนะครับ ทำไมถึงดกขนาดนี้ผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่ได้ดูแลอะไรเลยปลูกทิ้งไว้ นะครับมันดกของมันเองนะครับมันเป็นพันธุ์ที่ดกของมันเอง นะฮะนี่อย่างเงี้ย นี่ก็ดูนะฮะดูต้นก็ไม่เท่าไหร่ แต่ดูลูกทั้งนั้นนะฮะดก นะครับนะผมเกียรติต้องฝากไว้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะฮะกระดุมทองสาเด้งอย่าลืมนะครับใครมีติดบ้าน ไว้นะครับผมนะให้มีติดบ้านมีติด เอาไว้นะครับรับประกันได้ครับนะฮะ สู้เขาได้จริงๆนะครับในเรื่องพัฒนาการสายกระดุมทองสาเด้งนะครับ บอกเลย ถ้าใคร <coughs> มีติดบ้านไว้ถือว่า ดีที่สุดละสำหรับ นะฮะกระดุมทองสาเด้งที่ผมทำมานะครับบอกได้เลยว่าไม่อายใครไม่น้อยหน้าใครถึงเราจะเป็นรากหญ้าแต่เราก็ ไม่อายใครนะครับผม นะฮะส.สมเกียรติก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะพี่น้องนะบางทีไม่ได้ตอบคอมเมนต์ต้องขอโทษด้วยบางทีก็ ไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมยุ่งกับ งานสวนงานทำคาเฟ่นะครับ ครับเพื่อให้พี่น้องได้มาผ่อนคลายกันเวลาร้อนๆนะครับผมนะครับผมคลิปนี้ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับบางทีไม่ได้ตอบคอมเมนต์มานะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกันนะครับส.สมเกียรตินะครับเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการ ต่างๆในด้านการพัฒนานะครับผมนะคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ